มา
ว่าจังไดเจ๊
จะไปใส่เบิด
เจ๊นี่คือมักเนาะของสิให้เจ๊
มากันเนาะ เห็นบอกของหนีบ
เอิ้นให้มาเอาเงิน
มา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 
เงินออกสิ
เดี๋ยวจะหาของมาให้หนีบก่อน ใส่บ่
ว่า เพอนี่เปิดปั๊บแล้วเด้
เกิดมาเอาเงินบ่เนี่ย
ไปโหลดใครรักเอาไปเลย
คันเพอนี่เปิด
เอา
แท่งเลยเด้
เลือกคนละอันพอ ไม่มาคนหนึ่ง โอ้ย
น้อยก็มักจังซี่เนาะ สี่หกนั่น
หนึ่งสอง
เขาไปอยากออกนอกบ้านเขาออกนอกบ้าน
สี่สอง
กินเดียว
คืนหก
นะ542 ตัวยาวเลย
อ๋อ
อ่ะตาในเบิ้งสักวันตาใน
อ่ะเปิดดูดิ แบบ
กลับมาสี่หก
ขอจากซองโตกันเด้อสี่
<laughs> สี่แล้ว
ห้า มา
โอ้
เกือบแม่นโดนของคอยละ
สองสี่
เกือบเต็มเต็มละหากับสี่
สองสี่ถืออยู่
ขาดหก
มีผู้อยากเนาะ
ขาดหกเนาะ
อย่างนี้542
ถึก หาสี่ก็ถึก เกือบแม่นโดนเต็มเต็มตัวหากับสี่ล่ะ
สามสี่ห้าหกเจ็ด
หนึ่งขาด
เก้าสิบสิบเอ็ด
มาเบิ้ล
หกคันมีหกโอ้ยเฮ็ดได้
สองสามสี่ห้า โอ้
ขาดตัวเดียว คันหกมากก็เต็มเครื่องข้างล่างข้างบน
อันนี้หกสูง
เอา เกี่ยวกันยังละหกสูง
เอาของสิบ้างโลกของสินับหายของไผ่ก็อายุ
เอา
เนี่ย
เอามันมีหกหามึงเลย่
ของข่อยแน
มี
ถือคน
จ่ายมา
เก้า
เดียว
ติล่ะว่าเกี่ยวกันเลย
ผายมือกูบ่ได้เบิ่ง
ท่านนี่ผ่าน
มันมีแต่หาสี่
จ่ายมาข่อยก็เอารถนั่นแหล้ว
เอาไป บ่ได้เบิ่งว่ามีหก
บอกว่า จ่ายเห็นหยังก็ยังว่า เกี่ยวหยังเพิ่นวะ
กำลังง่วงนอนเนาะ
เดือกเด้อเนาะ
เลิกได้เลย ง่วงดูง่วงนอนได้อ้าวดูด้วย
สองเอียว
นะ มันคือกันเดี๋ยวนี้อย่าที่รักวันนี้หนึ่ง
นั่งดีๆนะสิทางทำไมเยอะแยะ
ตานี้มากแล้วตานี้ ไป
เอา
ตาม
สามต่ำนั่นเลย สี่ต่ำ
เอา 6 2กันไว้กัน
สามสี่
6 2 5 2 3 4
ทางยังทางยังเอาขาเขาดูดิ
6ไป
เอากระเป๋าออกยืดขาออก
6ไป
เอาหาตามน้ำนะ
5 2เอียวหรือว่า6 2เอียวประมาณนี้แหละ
จะพักของผมไปสามสี่เนาะ
แมน
เออ
นิ่งยัง กันนี่ยังกับเบิ้ง
เอา
กินอย่างเดียว
ดังแบบนี้วะ
อย่างแบบนี้มันมีแต่อะไร
4 3เอียวหรือเสียงแบบนี้
ให้มีเหี่ยวบ่กินข้าวเลยมัน
เจ้าน่ะสิบ่ได้กินข้าว2 2เอียวมา
เรียบร้อย
ถือ6 2อ่ะ
ไปยังบอกแล้วมันมีเอี่ยว
ถือตัวกัน โอ้คือว่ามา6 2เอียวให้เรา
เรียบร้อยตี
เรียบร้อย <laughs> บ่เป็นหยัง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
กำไรอยู่
เสียตั้งแต่ที่ไหนตั้งแต่ได้เนาะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มันแล้วกำไรอยู่เว้ย
ขาดทุนตัวเจ้าโดนเต็มๆ
1 2 3 4 5 6 9 10ซ้ำนี่ก็สิขาดบ่มีบาทเลย
จ่ายมา
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะได้4,000 บาท
โอ้ข่อยขาดทุน 4,000 ข่อยเนี่ย
นี่ได้กำไรอยู่เนาะ
เดี๋ยวแต่เธอ
เพิ่นได้กำไร
ฉันได้4,000
ขาดทุนได้ข่อย
ค่าเขย่า
4,000 ตานี่ละเจ้า ขาดไป 4,000 แม่นบ่ เอาคืน
มือได้กำไรคอยที่ขาดทุนเนาะ
เอ้าแม่นบ่นี่
เอา
เจ้เพิ่นได้ตัวซะ
พอได้เนาะ
ได้4,000
โอ้ย
เพิ่งเอาเป็นแม่นกันบ่เนี่ย
ใครเอาสิ เต่งซี่เลยเนี่ย
ที่สี่นี่แสดงว่าเสียเบิดเหมือนมัน
5 4
มาคือกันแท้
5 4 2 4 2บ่มี4กินไปโลด ตานี่ แต่ว่าจังใดเปิดขึ้นมากับ4ตัวแรกอะ
เต็งสี่กันนะ 5 4มาคือกันเนาะ
อยากสี่เอิ้ง
ที่เหลือ
รับบ่นะหาสี่เต็มเลยเนี่ย
นับ
รับอีกอยู่ดิ
10 ใบนี่ตัน50 ใบ
หกสูง
กัก 63
ไปใส่ 6 3เว้ย เสร็จติบัดนี่
เออ
กักหาสี่
เอาไปอุ้ย63 นี่ติ
คันมาหา 4 2มันก็สิมาหา4เอียวตานี่ เมืองโดด โอ้ย6ขวกโดดเฮ้ย6เป็นของเพิ่นนี่ว่ะ
นี่หัวก็โอ้โหรถเต็มๆเลยเนี่ย
6กับ6 4 5 6ล่ะ
แต่
สอง
โอ้ย
ห้า เอาละ5 4 2 ถึก
หาเอ้ยกูบ่หยิบไปมันก็บ่นั่นซะ มันก็บ่ได้กักจ้ะมันก็กินฟรี
เออ
เรียบร้อยเจ้าจ่าย ถึก5 4 2
ขาดสี่เนาะ
ขาดสี่ตัวเดียววะคันสั่นเต็มเต็ม
บ่อยากไปกูก็กินฟรีเลย
มาดีแท้5 4 2เอ้ย ลูกคู่นี่ ขาดทุนนี้แล้วค่อย ขาดบ่วะ
บ่ขาดที่น่ะยังบ่ขาดหรอกทุน
บ่ขาดบ่ได้ทุนขึ้นอยู่ดอกซั่นน่ะวางซั่น
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสอง
เท่าไหร่เจ๊
42,000
42,000ซ่อมมา21,100
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
21,100 21,100
เก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
ทอทุนวางซั่นได้ทอทุน
อ้าว21,000
โอ้เจ๊ยังเหลืออยู่คันวางซั่นเนาะเจ๊
เหลืออีหยัง
เอ้าแม่นบ่
ก็บอกไปกาพกสามก็กินเต็มดิ
แล้วแต่เจ้าตัว <laughs> เจ้าโลภมาก
ไม่ขาด เดี๋ยวเอาเป็นแบนกันจังหวัด
อุ้ย
อืม
สองกับเอียวอีกแล้ว
<laughs>
ที่จะถ่ายมันก็เว้นมัน
มาหกคนนั้นนี่
เว้นมันเป็น
เดี๋ยวนะแนวเหนียวข่อยมาดู
จะไปใส่ซะ มันมีอันเดียว
เนี่ย มาหก
เต็งต่ำ
เอาไปรักษาจริงๆของเขาของมัน
ห่วย
มันมีน้อย
เอาไปฟังพุ่นข่อยก็
มันหายไปแล้ว
คือสิเอาไปได้
มันหายไปแล้วจะไปใส่ แล้วไปซื้อมาใหม่
62ตัวเก่านี่62 62
ยามน้ำ62
มาก็มาหกกันเลยนะ
ป้า
62 52ต้องมีสอง
เดี๋ยว
ลงเงินเบิดเลยอ้อม4 5 6นั่นแนวมันจะถึกหลายๆ
นี่เดี๋ยว
เออนั่นแล้ว
ต้องเขามาไง
แม่น แนวบางมักได้อยู่แล้วขันมา
นี่
เต็มเครื่องเออ
มันอยู่แถวนี้แหละ4 5 6นี่แหละ
4 5 6พร้อมพุ่นอ่ะ
เอ้าเขาไปผู้เจ้าลงมายังนี่ซะคือบ่ขึ้นไป
เจ้พอแล้วยัง
จะไปเสียให้เขาเห็น
พอเลย
ไปไปจ้ะ
เอาทั้งเบิดอ่ะเด้ออยู่พาปากเต็งต่ำ
อืม
นี่แหละเอาแต่โซนนี่เด้อของข่อยเด้ออันเนี้ยไอ้52 62ไอ้
โอ้ยถ่ายมึงไหม
นี่อัน
4 5 6 เลยแม่
จุ่มไอ้
เดี๋ยวหกกันไม่ได้
จิ้งจกฟักไข่อ่ะ
เออ
เด้อพลักอะเอามาอยู่
พาปากเต็งต่ำ
เอาอยู่พาปากเต็งต่ำ
ขอเต็งต่ำไปเต็งสามไป
เต็งต่ำเต็งสาม
เออ
เต็งต่ำเต็งสามกักสามต่ำ
เอานี้อย่างนี้ติ
เอ้า มันก็ต่ำสามอยู่เนาะ
แต่ข่อยยังบ่กล้าข่อยเห็นแต่เต็งต่ำข่อยยังบ่กล้าสั่น
เอ้าข่อยลงต่ำสามต่ำเอียวเจ้าไปใส่หาหกตีละเอาไปกักหาหกไป
ข่อยบอก อันนี้มันอยู่ไสก่อน
มันอยู่สูงเอ้า
มัน
สั่น
เจ้า
อยู่สูงเลยเนี่ย
สั่นข่อยบ่เอา
เอาสิเอาเจ้าเอาไปกักหาหกไป
บ่ได้ข่อยจะเต็งสามเนี่ย
เต็งสามมันอยู่ของข่อยส่วนของข่อยข่อยอยู่พาปากเต็งต่ำเนี่ย
เดี๋ยวเต้สั่นข่อยบ่เอา
เอาจังสันก็อยู่พาปากเต็งต่ำเด้อคันเจ้าบ่เอาบ่เล่นนะโอเค
บ่เท่านี้
สิว่าบังคับให้ข่อยเอานี้มานี่แม่เจ้าก็เอาไปพุ่นที่ละข่อยสิเอาลงมาต่ำ เบิ่ง
ถ้าข่อยไปกล้าสามต่ำแต่ก็สิบ่เอาคือเก่า
เอาข่อยสิเอาไปให้หยังข่อยเล่นต่ำอยู่เนาะหน้าต่ำเจ้าไปเล่นหน้าสูงที่ล่ะ
ถ้าได้ยังไง บ่
แน่ เจ้าเซตข่อยโลด
เอามาหก
ข่อยสิกินเรียบร้อยบ่แม่บ่มีสามจ้ะ
เอาต่ำสองนี่หาสองนี่เต็มเต็มเนี่ย
นั่นแหละแค่นั้นแหละ
แม่น
เอาได้เต็งต่ำมาเออกินไปตัวคน
พาปากเธอก็ไม่มี
เอาเป็นหยัง
ฉันกินเธอเรื่อยๆฉันกินเดียว
มันถือของข่อยอยู่แล้วตัวนี้
เสียไปแล้ว
เต็งสามมันบ่มีสามเลย
20,000
เซตข่อยอีกคือเอาเจ้าเอาขึ้นไปเต็งสาม
ว่าหกสองเนาะ
40,000โอ้ย30,000
อันนี้ต่ำ20,000ได้20,000ได้30,000แล้วเนี่ย
40,000
50,000
50,000 6 7
70,000เออ
1 2 3 4 5 9 10 1 2 3 4 5 6 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาเสียเงินนะจะสิแจกมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4
นี่วะ เป็นแต่ได้ทุนคืนอยู่คันเป็นช่องนี้ เป็นแต่ได้
1 5
แม่น
เงินคืนอยู่
6 7
นะ
เป็นช่องนี้
8 9 10 5 5 6 7 8 9 10 6 7 8 9 10อ่ะ
เออได้ไหม โอ้ เจ๊คือกระยาวดีแล้ววะออกแต่ลูกคู่อย่างเดียวเว้ยเฮ็ดจังไดจึงสิได้เงินเพิ่นวะ
ทุนได้เลยเนี่ย
เขย่ามีแต่ลูกคู่ลูกคู่อย่างเดียวเลย
เออ
เอาคู่หยังมาเจ๊บอกเนี่ย คันสมมุติว่าตดลูกคู่นี่สิได้ จากต่อ
อีกเนาะ
โอ้ยตานี่
เดี๋ยวแต่เจ้าดอก
คู่ห้า
จะไปบอกเธอทำไม
เต็งห้า
ยกสูง
ห้าสี่ ห้าสอง สี่สอง ห้าสี่สอง ทำนี่พอจบ
จักตัวเขย่าจะจำบ่ได้
สูงตัว
จำอะไรกับเปิดเบิ้งนี่แหละมันสิออกมาตัวใด โอ้สูงนี่อันตรายเลยออกหาหาซองไปสิก็สูงแล้ว
สี่หกอ๋อ
เนาะ เบิ่งกันนะ การออกหกสี่เอียวเนี่ยค่อยจะได้กำไรกลางหาสี่ นิ่งยัง
เดี๋ยว
พวกนี้บ่มีมีซ้ำน่ะ
เดี๋ยวไม่เอา
นี่มาไปได้
เลขสี่เพราะว่ามาข้างสูง
อ่ะมา เบิ่งเด้อ มักโซนทางเดียวกันบ่เอาหรอกตานี่ เบิ่งเจ๊
นี่ มาละเอา
เอาหนีบหนีบหนีบ หนีบแล้วก็สิเปิด
เปิดเปิดเปิด
ชม หากับซีมีอยู่แล้วตานี่
บ่มี
บ้าอย่างนั้นมี
บ่
ต่ำสิ
สี่
มีจังได
สี่สองดอกด้วยเนาะ
เยี่ยวโอ
เออ้ นั่นแหละ
เอาละถึกเต็งหาโอ้หาสามบ่ได้ลงแหม
เดี๋ยวจะเต็งหานี่กากนี่
นั่นมันบ่สูงเอามาอีกกักอ่ะ มันบ่สูงไหนข่อยได้
<laughs>
ฉันกินเดียบ
โอ้
ถือเก่งหางเดียวเนาะ
เต็งหาไป
20,000แม่นบ่ แม่นบ่ล่ะ
อ้าวหก
จากหมื่นหมื่นเดียวนี่สองเออโอ้ขาดทุนตอนนี้เจ๊คือหมันแท้เจ๊เจ้า มาติโท เขย่าหาสามบ่ได้ลงมาสิได้ล่ะ
เนี่ยลงแล้วก็บ่ถือนี่
ลงหาสอง ลงหาสองกับหาสี่หาสามบ่ลง นิดเดียว
ก็เป็นแม่นนะบ่นี่จังว่าเนาะ ยายเจ้บ่อัดมันบ่แท่งท้ายก็บ่อัดมันบ่
โอ้ยหกกับเอียว
10ใบ ตา 10
เดี๋ยวเนาะ
เสร็จคอยโลเจเลย
ใบ
เต็งหก
แท่งถือก็มัน
11
ถือไปให้ดู
หกสูง หกสี่ พอ
สี่ ห้าสี่สอง
11นี่เท่าไหร่เจ๊มาเบิ่งเนาะ
10ใบ
10ใบ
10บ่ได้เท่าไรบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก10ใบเด้อ
ไป ห้าสี่สอง ที่ว่าเราบ่อัดนะเอ้า
หก หกสองหกสอง ขันมีหกแล้วบ่
สี่
ไปบ่รอดหรอกขันมีหกอ่ะ อ่ะ เจ๊ ฟัง
ไป
นี่ ไอ อันที่มีหาเด้อเจ๊เด้อ หาสี่หาสองสี่เอียวไปอยู่สี่หาหกเด้อต้นยาวสี่ห้าหก
หาสี่หาเอี่ยวหาสอง
อืม
อยู่สี่หาหก
อืมต้นยาวสี่ห้าหก
อืม
อ่ะเบิ่งเด้อ ตัวนี้เด้อหนึ่งสองสามเด้อ
อืม
เรียบร้อย บ่เหลือแล้วหก หกนอนมาสาม สามกับห้า เอาละหกห้าสาม ต้นยาวสี่ห้าหกเด้อ
อืม
เซตคอยละวันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออเอาตัวนั้นไปต้นสี่ห้าหก
ดับกรือได้บ่เนี่ย
โอเคอยู่สี่ห้าหก ป้าเป็นต้นค่าละหมื่นหุ่นดิ โอ้ข่อยลืมบอกว่าที่เหลือไปอยู่หกสูงครับมันเหลือ63ถึก
62บ่ถือ
เออ
เต็งหกถือ
โอ้ นึกว่าเพิ่นต้นค่าละ6,000กันท่านก็สิบอกว่าคันเหลือก็อยู่หกสูง
หรือ63หรือ62บ่ถือเนาะ
ขาดทุนอีกแล้วข่อย เนาะเจ๊เพิ่นได้เด้เจ๊เพิ่นนะ
ไอ้เราเจ็บเป็นเนาะ
โอ้ยขอให้เบิดตู้ได้ไหม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สาม หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สิบ
ตอนนี้บ่ถือว่า
30,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
มึงนะ เอาดูเลย
<laughs> หกอีกเลย เอ้าก็ติดสิป่ะเต็งสาม
มันต่ำหมดเลยนะ
หกสาม สี่สามหกสี่สามตอนนี้ หกสี่สาม
เอวต่ำ
เอียวว่าหนาถึงเอียวหรอก อยู่ระหว่างสี่กับสามตอนนี้
เอาอย่างนั้นเนี่ย สอง ต่ำ
สองต่ำเท่าไหร่เนี่ย
ที่ไป
อยู่ต่ำสี่ ต่ำเอียวมาอยู่ต่ำสาม
สองสองทำไม
ยักเลย สามสองมันบ่
ทับสอง
หกหกสี่สาม หกสามสอง อ่ะ หกสองอีก
ไปฉันกินอย่างนั้น
อ่ะมึง
ฉันกินเดียว
ฉันกินเรียบยัง มันต้องเหลือละตัวนึง
ไม่มีสี่เลย
สอง
สองมาแล้ว
สอง
สองสี่
สี่ บอกว่ามีสี่
โอ้ยเหี่ยว
โอ
หามเอ้ยยั
เนาะ
้ยบ่ได้เต็งสี่ไหม
งมาสี่ต่ำอีก กระต่ายสี่ต่ำมันก็ยังไม่มีสี่เลย
สี่สองบ่ได้ลง เต็งสาม
สองต่ำของข่อยมีเบิดเนาะ
10 ใบ สองต่ำเจ้า
แม่น
จะไปเยี่ยว
อันนี้จำบ่นี่
เต็งต่ำ
จักใบ
10,000
ไปเยี่ยวเด็กก็เขา
อันนี้ 20,000 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืม
ใส่ไพ่เต็งสี่ซะ
เก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนี้ต่ำสองเจ้า
อืม
อ่ะต่ำสอง
ต่ำสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แล้วเต็งต่ำนำอีกเนาะ โอ้ต่ำ20,000 ของข่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนี้ 20,000บ่เนี่ย ได้กำไรแค่20,000ก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
ขาดทุนไป
เต็งต่ำ
นอน
ขาดทุนไปหมื่นกว่าบาทเลย
มีสี่ของมีสี่ต่ำ
เออเขย่าดีใช่ป่ะจีไหม
คือบ่มีหกมาบัด
เกือบค่อยโดน3-2
ครับเนาะ